พูดถึงเอส
เลย
ทู โอ ต้องขอเข้านิดนึงดีกว่า อันนี้มันเป็นไฮไลท์เลยนะฮะเขาปิด้เป็นความลับมาเป็นเดือน
โอ
เพิ่งบอกกันไปเมื่อไม่กี่วัน แต่ว่ารายการเช้าเลยยังไม่ได้พูดนะครับ ก็คือวันสุดท้ายของ
ค่ะ
เอส ทู โอ
อืม
เอส ทู โอ งานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่เทศกาลดนตรีสงกรานต์เนี่ยมี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันที่ สิบห้า เนี่ยเรายกนะฮะให้กับ AFROJACK
Yes
โอ้
แต่ไม่ใช่แค่นั้น
โอ้
AFROJACK ขอทางทีม เอส ทู โอ บอกว่า งั้นขอพิเศษเลย เป็นครั้งแรกที่จะเป็นโชว์ใหม่ของ
อืม
AFROJACK และ
ค่ะ
พ่วงเอาดีเจที่อยู่ในสังกัดอีก ห้า คน
ค่ะ
เคยเรียกว่า ไฟว์ ดี เจ มาเล่นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณไปวันที่
ค่ะ
สิบห้า เนี่ยนะฮะ คุณจะได้เห็นดีเจในค่ายเขา ก็คือว่าง่ายดีเจต่างชาติตั้งแต่ ห้าโมงเย็นยันเที่ยงคืน
โอ้โห
ของเขาหมดเลย
AFROJACK เป็นคนจัดเรียง line up เองมีใครบ้างอะใน
โอ้ย
line up
จัดเต็มเลย
มีทั้งหมดห้า คนนะคะ ดีเจสายแจ็คนะคะ มี ห้า คนนะคะ คนแรกนะคะคือควินติโนค่ะคุณควินติโนนะคะ
อ่า
คนที่ สอง ค่ะแอปสเตอร์ค่ะ
ครับ
คนที่ สาม ค่ะดีเวน
ครับ
คนที่ สี่ ค่ะโอลิเวอร์โลซาค่ะ และคนสุดท้ายนะคะลาวิเทสค่ะคุณนี่
โอ้โห นี่ดัง
อ่า
คือสายของ
นี่ดัง
บอก
เขาหมดเลย
จัดเต็มแน่นอน
บอกเลยนะว่าตอนที่เราประกาศเนี่ย
เออ
ที่ผมตกใจคืออันดับแรกคือบัตร วี ไอ พี
ครับ
ใช่
ค่ะ
วันนั้น
หมด
ไปเร็วมาก ไปเร็วมากไปเร็วมากแต่คุณต้องเข้าใจว่าเรามีเป็นพันพันใบ
เร็วโซเอา
ไม่ใช่ว่ามีแค่ร้อยสองร้อยใบ เ
ครับ
ค่ะ
พราะงานมันสามวันแต่วันศุกร์เนี่ยน่าจับตามองเพราะบัตรไปเร็วสุด
ใช่
ค่ะ
บัตรธรรมดาก็หมดเร็วนะฮะซื้อ
อืม
อืม
ได้ที่
ใช้
ใช่ Ticket Major ป่ะเอาไม่ใช่หรอที่ไหนอะ
ไม่ใช่แล้วธัญญาผิดแล้ว เอสทู โอ festival dot com
อ๋อซื้อที่เอส โอ Festival เลย
นี่กุ๊บกิ๊บ
โอเค โอเค
เอ่อเชิญเชิญออกฮะเชิญออกนิดนึง
แล้วแบบฉันก็ต่อเลยค่ะโอ้ไม่เป็นไร เรามีผิดพลาดกันได้แต่
คือเราบอกคุณผู้ชมบอกว่าปีนี้อ่ะด้วยความ
อ๋อที่ไปยื่นไปรษณีย์
ด้วยความที่ว่า
จ่ายที่ไปรษณีย์ได้
ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาคนไปซื้อตามเคาน์เตอร์ต่าง
มั่นใจกันมาก
ครับพี่
ๆ มันนานมัน
อืม
อ่า
มันเสียเวลาเดี๋ยวนี้คนต้องการอะไร ซื้อผ่านทางมือถือ
อืมจริง
อ่าซื้อเร็ว
คุณจะใช้ Mastercard ก็ได้เครเอ่อใช้เป็น
จริง
debit card ก็ได้เดบิตเครดิตหรือแม้กระทั่งเป็นโค้ดเพื่อจะไปจ่ายที่ไปรษณีย์ก็ได้เหมือนกัน
ๆอ่าที่จ่ายที่ไปรษณีย์ที่
อืม
ใช่
วันนั้นมา
เว็บไซต์เดียวเลยครับ นี่เลยกิฟต์เว็บไซต์อะไร
เอสทูโอ ค่ะ festival dot com นี่จ่ายที่นี่เลย
Astro Festival นี่มาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่านะคะ มีบัตร presale นะคะ
จ้ะ
หนึ่ง วันราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ถ้าจะซื้อ สาม วันเนี่ย ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ต้องการเปียกอยากอยู่ใน
คุ้ม
dry zone เนี่ย ก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อบัตรแบบ วี ไอ พี ได้ด้วยแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
วัน หนึ่ง วันเนี่ยราคา สองพันห้าร้อย บาท ถ้าเกิด
ค่ะ
สาม วันราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็อย่างที่บอ
ย้ำ
ว่า
กว่า
ซื้อ
ง่ายๆ
ซื้อ
ได้
ว่าง่าย
ที่ไหน
วี ไอ พี เนี่ยนะคุณจะมีโซนแห้ง
ครับ
ใช่
ค่ะ
เพราะที่เหลือนี่แฉะหมดนะครับ ถ้าใครไปแล้วแบบไปสงกรานต์แต่ไม่อยากแฉะมีไหมบางคนไปแล้วไม่
ใช่ อืม
ไม่ได้ไม่ได้
อยากแฉะ
แต่ก่อนเข้า
ไม่ได้แล้วไม่มีนะ
มีบางคน
งานก็ต้องเปียกหรอปะ
มีบางคน
เออ
มีบางคน ไม่บางคนเขาหนาว แล้วเขาก็อยากจะอยู่แห้งๆบ้าง
อ่า อ่าได้แล้วแต่
แล้วเขาก็ค่อยไปเปียกไง มันอยู่ทั้งคืน
หรือคุณต้องการที่ทางเข้าโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างคนท้องเนี่ยจะต้องกินที่เยอะใช่ไหม
นี่ไง กิฟเอง
ก็ต้องเข้าช่องพิเศษนะครับ หรือจะมี วี ไอ พี บาร์คือไม่อยากจะไปเบียดกับชาวบ้านขอบาร์พิเศษ อย่างคุณแม่นี่จะดื่ม
น้ำเปล่าค่ะคุณน้ำ
โอเค
ดีมากครับ
เปล่า
นะและอีกเพียบเลยคุณสามารถซื้อบัตร วี ไอ พี ได้ ซึ่งราคาเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เป็นราคาพิเศษเพราะว่าถูกมากอย่างธัญญาบอก
ช่วย
ค่ะ
หนึ่งวันพันสี่ถ้าคุณไม่ซื้อช่วงนี้มันจะขึ้นอีกนะครับ
ซื้อค่ะคุณ ใช่ค่ะ ไปซื้อหน้างานก็
สะ
บอกเลยนะคะ ยืนรอค่ะ คุณตัวแห้งค่ะ
กูบัตรหมดแล้วฮะหน้างาน
ใช่ค่ะ
สาม วัน สามพันห้าร้อย ส่วน วี ไอ พี เนี่ยหนึ่งวัน สองพันห้าร้อย และ สาม วัน ห้าพันเก้าร้อยเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่
ได้ค่ะ
Facebook นะครับ เอส ทู โอ
ค่ะ
festival dot com รีบ ๆ หน่อยแล้วกันนะฮะ
อ่ะ
เพราะว่าบัตรวันที่ สิบห้านี่ไปเร็วเหลือเกิน
สีไหนดี
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่า
กดตรง
เลยครับ
ก็พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กด
เดี๋ยวลูก
ตรงนี้ตรงนี้
เลยครับ
ตกใจ
ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับกด
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะย่าตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ